สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านและเด็กๆทุกๆคนนะคะ มาพบกับครูยิ้มในกิจกรรมเสริมพิเศษนาฏศิลป์ไทยและโขนกันค่ะ ในวันนี้นะคะครูยิ้มจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับ การประดิษฐ์ท่าทาง การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีรูปแบบค่ะ และจากคลิปที่แล้วนะคะครูยิ้มได้สอนท่ารำเกี่ยวกับประเภทสัตว์ต่างๆครูยิ้มจะสอนในวันนี้นั่นก็คือ นกนั่นเองค่ะท่านกของเรานะคะ จะสื่อความหมายให้ตรงกับบทเพลงได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะฝึกปฏิบัติรำนะคะ เราจะต้องมาเรียนรู้บทเพลงกันก่อนค่ะ เพลงที่ครูยิ้มจะมาสอนในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าเพลงนกน้อย พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฝึกเนื้อร้องกันเลยค่ะ นกเอ๋ยนกน้อยน้อย เจ้าค่อยค่อยเคลื่อนคล้อยมา พวกเรานี้เฝ้าคอยหา มาเถิดมาขอให้ข้าชม นกเอ๋ยนกน้อยน้อย เจ้าบินรอยตามสายลม ปีกหางกางสวยสม บินเร่นรม ระเริงใจ นกเอ๋ยนกน้อยน้อย เจ้าบินรอยบนฟ้าไกล โผผินดูสดใส ร่าเริงใจเมื่อได้ชม นกเอ๋ยนกน้อยน้อย เจ้าบินรอยตามลมไป ค่ำแล้วเจ้าจะไปไหน แสนอาลัยนกน้อยเอ๋ย เป็นยังไงกันบ้างคะ บทเพลงนกน้อยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆนะคะ ลองฝึกทบทวนนะคะ ร้องเพลงให้คล่องๆเลยนะคะ และทีนี้นะคะ เด็กๆก็มาฝึกการรำกันนะคะ ว่าเจ้าเพลงนกน้อยของเรานะคะ จะมีท่ารำเป็นยังไงนะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฝึกฝนท่ารำกันเลยค่ะ
นกเอ๋ยนกน้อยน้อย เจ้าค่อยค่อยเคลื่อนคล้อยมา พวกเรานี้เฝ้าคอยหา มาเถิดมาข ให้ข้าชม นกเอ๋ย นกน้อยน้อย เจ้าบินลอยตามสายลม ปีกหางกางสวยสม บินเล่นลมร่าเริงใจ นกเอ๋ย นกน้อยน้อย เจ้าบินลอยบนฟ้าไกล โผพินดูสดใส ร่าเริงใจเมื่อได้ชม นกเอ๋ย นกน้อยน้อย เจ้าบินลอยตามลมไป ค่ำแล้วเจ้าจะไปไหน แสนอาลัยนกน้อยเอ๋ย
สนุกกันไหมคะเด็กๆ การประดิษฐ์ท่าทางจากการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีรูปแบบไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เวลาที่เด็กๆอยู่บ้านนะคะ หมั่นฝึกซ้อมบ่อยๆนะคะ และเด็กๆจะเกิดท่าทางที่สวยงามขึ้นเองค่ะ สำหรับวันนี้ครูยิ้มจะต้องขอตัวไปแล้ว และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ